เดี๋ยวอันนี้เราจะ ให้พ่อค้าติด สตาร์ทด้วยระบบกุญแจให้ดูนะคะ ลูกค้า นะคะ ตรงนี้นะคะเจ๋งๆเลยไดสตาร์ทครบนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานะคะ หรือเพจอีแตนพิจิตร2นะคะอาจจะพามาชมอีแตนคันนี้นะคะคันนี้ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ทำเอาไว้ให้ลูกค้าได้เป็นทางเลือกนะคะ เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าถ้ารถเสร็จแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้รหัสตอเต่า40นะคะ ตัวนี้เปิดให้จองนะ รหัสตอเต่า40นะคะ เวลาสอบถามกันเข้ามาก็แจ้งรหัสกับแม่ค้าได้เลยนะคะ จะได้ แจ้งรายละเอียดได้ถูกต้องนะคะว่า คันไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันกันนะคะ ตัวนี้เป็นอีแตน รูปแบบทรง6ล้อนะคะ มีล้อเพิ่มมาด้านหลังนะคะอีก2ล้อนะคะ ก็จะกลายเป็น6ล้อนะคะ เพื่อไว้รองรับน้ำหนักนะคะ ลูกค้า คันนี้เหมาะเลยนะคะ กับลูกค้าที่จะเอาไปบรรทุกไม้นะคะ ไม้ตันไม้ฟืนลากไม้ขายนะคะ หรือเอาไป ลากของเก่า เป็นพวกใส่ขวดใส่อะไรไปขายนี่คือก็ใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้า และคันนี้ของเรานะคะมีไดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไดสตาร์ทคือหม้อแบตพร้อมนะคะ สามารถสตาร์ทมือใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เราเปิดให้จองนะคะ ราคาโครงไม่รวมเครื่องนะคะ รหัสตอเต่า40นะคะ ไม่รวมเครื่องนะคะ ลูกค้าเนาะเครื่องเป็นเพียงแค่เราขึ้นมารีวิวให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะคะ ตรงนี้นะคะ มีไดสตาร์ทไดชาร์จครบเรียบร้อยนะคะ ระบบเกียร์เช็คแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวอยู่นะ ติดกระจกข้างให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นกระบะพื้นไม้นะคะ เป็นพื้นไม้เก่านะ พื้นไม้เก่าสามารถใส่ไม้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวเราจะวัดความกว้างให้ดูนะคะ ลูกค้าสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้ากว้างอยู่ที่1 เมตร 65นะคะ ลูกค้ากว้างนะ1 เมตร 65นะคะ เดี๋ยวจะดูความยาวนะคะ ลูกค้าตรงนี้ กระบะหายห่วงนะคะ ลูกค้ากว้างยาวมากนะคะ ยาวอยู่ที่3 เมตร 40นะคะ ลูกค้า ยาวอยู่ที่3 เมตร 40นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแบบ สไตล์หากว้างๆยาวๆนี่ต้องคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าบางทีมีลูกค้าถามมาเรื่อยๆนะคะ ว่ามียาวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกติอีแตนของเรานะคะ จะยาวอยู่ที่ 2 เมตร 70 2 เมตร 90นี่คือเต็มที่แล้วนะคะ จะมีคันนี้นะคะที่ยาวนะคะ เพราะว่าเขาต่อ ออกมานะคะ เพื่อมารองรับกับล้อด้านหลังนะคะพลาหนักปุ๊บนะคะ ตรงนี้มันก็จะรองรับ บรรน้ำหนักได้นะคะ ตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าไปลากไม้ลากอะไร หรือลูกค้าจะไปใส่คอกแล้วทำเป็นลากข้าวนี่ก็คือบรรทุกได้อย่างน้อย 4-5 ตันสบายเลยนะลูกค้า ตรงนี้นะคะ ดูด้านล่างกันก่อนเนาะ นี่นะคะ ต่อนะคะนี่คัสซีหน้าสี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เทิร์นด้วยไม้นะคะแหนบหน้ามีเรียบร้อยนะคะแหนบหน้าแหนบหลังมีโช้คนะคะ นี่ ตรงที่เขาต่อมานี่ก็จะเป็นเหล็กธรรมดานะคะ แต่แน่นหนาดีนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ผ่านใช้งานจาก เจ้าของเดิมมาแล้วนะคะ ผ่านใช้งานจากเจ้าของเดิมมาแล้วนะคะ ว่าบรรทุกหนักได้จริงนะคะเรา test ระบบเกียร์เบรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เปิดให้จองนะคะ ราคาโครงไม่รวมเครื่องนะลูกค้าคันนี้นะคะต่อเต่า 40 นะคะ รหัส ดูคันหน้าก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคานโค้งนะคะ แบบแน่นหนามากนะคะ ลูกค้าคืออยากให้ลูกค้าเห็นของจริงเลยนะคะ คือเป็นคานที่ เขาเรียกอะไรอู่อีแตนนะคะ ผลิตขึ้นมาเองนะคะ ลูกค้าเนาะผลิตขึ้นมาเองนะคะ ไม่มียี่ห้ออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ผลิตขึ้นมาแบบ เน้นเฉพาะคือเน้นบรรทุกเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ คันนี้อย่างน้อย 4-5 ตันนี้ได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ เพราะว่าปกติเป็นเพลาธรรมดาล้อแค่4ล้อนี่ก็3ตันกว่าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแต่อันนี้มันเป็น6ล้อนะ มีล้อหลังบรรทุกมาอย่างนี้นะคะ มันก็เลย และกว้างยาวด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าใครจะเป็นไม้ตันนี่คือแบบโคตรเหมาะเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดเราจะใส่ไม้ยูคาอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าลองนึกภาพดูนะ เราทำหลักเสียบขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะคะทำหลักเสียบ ก็เอาไม้ใส่นะคะ จับโยนจับโยนสบายเลยนะลูกค้า หรือเอาไปลากไม้ฟื้นถ่านแบบเราจะเผาถ่านอย่างเงี้ยนะลูกค้าคือมันงัด ง่ายนะคะสำหรับ ที่มันไม่มีคอกอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปบรรทุกข้าวมันอ้อยอย่างเงี้ยหลายๆตันอะคือมันก็จะต้องมีคอกอะเนาะค่ะ แต่ใส่อ้อยก็โอเคเหมาะอยู่นะลูกค้าคันนี้นะคะ ใส่อ้อยได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าช่วงมันยาวนะคะ ช่วงมันยาวสามารถบรรทุกได้เยอะนะคะ ลูกค้า ตัวนี้สอบถามเราเข้ามากันได้เลยนะคะ ราคาโครงเปิดราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะคะคันนี้ รหัสตอเต่า 40 นะคะ เปิดให้จองนะคะ ระบบไดสตาร์ทไดชาร์จหม้อแบตครบนะคะ ลูกค้า เปิดให้จองนะคะ เปิดให้จองรหัสตอเต่า 40 นะคะ เปิดให้จองราคา 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะสามารถสอบถามแม่ค้าเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้แม่ค้ามีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ว่ารหัสตอเต่า 40มีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะเหมาะกับการเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ และส่งตรงนี้ตรงนั้นไหมถ้าพร้อมเครื่องมีเครื่องรุ่นไหนให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถสอบถามได้ทุกกรณีนะคะ ลูกค้าปรึกษาเราก่อนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ดูติดตามเราอยู่นะคะ ก็จะเห็นอยู่นะว่าเราได้รีวิว ลงช่องเรื่อยๆนะคะ ว่า อาจจะมีรหัสนู่นนี่นั่นรหัสคือรหัสตามภาพนะคะ มันจะขึ้นอยู่ในภาพนะว่า รหัสนี้ยังว่าง รหัสนี้ขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะคะ เข้าไปชมถ้าคันไหนยังว่างหรือลูกค้าสนใจคันไหน ราคาเท่านี้มีไหมลูกค้ามีงบอยู่ประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามเราก็ได้เหมือนกันนะคะ ช่องทางการติดต่อของเราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบอร์โทร 0637609776 นะคะ หรือแอดไลน์มาก็เบอร์นี้เช่นเดียวกันเลยนะคะ 0637609776 นะคะ แอดไลน์เข้ามาก็สอบถามเราได้ เรายินดีให้บริการและให้ตอบทุกคำถามนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะคะ ถามกันก่อนได้นะคะ เมื่อลูกค้าพร้อมก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ